สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khai Muan Fortune นะคะ ช่องดูดวงและฮีลใจด้วยพลังงานบวกค่ะ วันนี้เราอยู่ในรายการ Cozy Podcast อี พี ที่ หก แล้วนะคะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะนำมาพูดในวันนี้ เป็นหัวข้อที่ฮอตฮิตอย่างมากเลยนะคะ คือหัวข้อ Toxic Relationship ค่ะ ซึ่งการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษไม่ใช่เรื่องที่ยากนะคะ แต่การออกมานั้นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายค่ะ แต่เรานะคะจะมาพูดถึงวิธีการที่จะช่วยเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองได้มากขึ้น ซึ่ง Toxic Relationship นะคะ สามารถทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจมากๆ และตัวเราอะค่ะอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ แต่ตัวเรานะคะจะมีการขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง การที่เราจะสามารถตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้ได้เนี่ย ต้องใช้ความกล้าหาญและความเข้มแข็งอย่างมากเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กับการยอมรับความจริงนะคะ ซึ่งข้อแรกนะคะ การออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือ Toxic Relationship เนี่ย ต้องเริ่มจากการที่เรายอมรับความจริงก่อน เราต้องยอมรับค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีต่อเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือทางร่างกายก็ตามนะคะ ซึ่งการยอมรับความจริงนั้นเป็นก้าวแรกเลยที่สำคัญมากๆ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เป็นอยู่อาจจะไม่ดีนะ หรือเขาอาจจะรู้แล้วแหละ แต่เขาแค่ไม่ยอมรับที่จะเดินออกมานะคะ จำไว้นะคะว่าคนที่ทำให้คุณต้องเสียน้ำตาไม่ใช่คนที่คู่ควรกับรอยยิ้มของคุณค่ะ เมื่อเรายอมรับความจริงได้แล้ว ต่อไปก็คือการกำหนดขอบเขตค่ะ เราต้องรู้ว่าอะไรที่เรายอมรับไม่ได้ และต้องบอกให้ชัดเจนกับตัวเอง รวมถึงคู่ของเราด้วย การตั้งขอบเขตนะคะ เป็นการปกป้องตัวเองจากการที่ถูกทำร้าย ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจก็ตามค่ะ อย่าให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่านะคะ คุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะต้องหากำลังใจจากคนรอบข้างค่ะ การหากำลังใจจากคนรอบข้างก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัว คือคนที่เขาสามารถให้กำลังใจและช่วยเราให้ออกมาจากความสัมพันธ์ toxic ได้ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนที่เราไว้ใจนะคะ คนที่รักคุณจริงจะไม่ทำให้คุณต้องนอนร้องไห้ทุกคืนค่ะ การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆได้นะคะ หากเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ด้วยตัวเอง หรือไม่สามารถหันหน้าไปพึ่งกับใครได้แล้ว ก็อาจจะต้องพบกับจิตแพทย์หรือว่านักบำบัด ซึ่งจะสามารถช่วยให้คุณมีกำลังใจหรือว่าเป็นเครื่องมือนะคะ ที่จำเป็นในการออกจาก Toxic Relationship ได้ แต่ว่าในสังคมสมัยนี้นะคะ ก็อาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าจิตแพทย์นะคะ ก็อาจจะเป็นหมอดูนะคะ เป็น อาชีพฮอตฮิตเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้เยอะมาก และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะระบายหรือว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็สามารถแอดไลน์มาหาเราเพื่อพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ไม่ได้ดูดวงไม่คิดตังค์นะ การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การล้มเหลว แต่เป็นการเลือกทางที่ดีกว่าค่ะเราต้องมีความกล้าและความเข้มแข็งที่มากพอที่จะต้องออกมาจาก Toxic Relationship นะคะ อย่ากลัวที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อตัวเราเองค่ะ ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะกลัวก็ตามค่ะ ซึ่งความกล้าหาญนะคะ คือการยืนขึ้นและพูด แต่บางครั้งความกล้าหาญคือการนั่งลงและฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะ เมื่อเราออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปเลยก็คือการรักและดูแลตัวเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่สามารถออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรารักและหันกลับมาดูแลตัวเองมากพอ เป็นเรื่องง่ายมากๆเลยค่ะ ที่เราจะหลุดพ้นจากสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งการหากิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข การทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นและจะไม่กลับไปหาความสัมพันธ์แบบ toxic อีกนะคะ ก็จะช่วยให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น การรักตัวเองนะคะ ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลย แต่เป็นการเห็นคุณค่าของชีวิตเราเองที่มีเพียงคนเดียวบนโลกนะคะ อยากจะแนะนำวิธีการรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ทางกายภาพอาจจะเป็นการออกกำลังกาย การทำสมาธิ การอ่านหนังสือที่ช่วยเพิ่มพลังใจได้ หรือการหางานอดิเรกใหม่ๆทำ ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีที่ดีนะคะ ในการฟื้นฟูตัวเองหลังจากผ่านพ้นความสัมพันธ์ที่ toxic มาได้ และการมีคนที่คอยสนับสนุนนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญในการฟื้นฟูตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ พยายามเชื่อมโยงนะคะ กับคนที่ให้ความสนับสนุนและเข้าใจเรา หรือแม้กระทั่งลงทะเบียนเรียนหลักสูตร หรือว่าลงคอร์สที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและทักษะในการใช้ชีวิตมากขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ออมมักจะเห็นคอร์สที่เขาเปิด เอ่อ เกี่ยวกับพวกการรักตัวเอง หรือว่าเป็นการคอร์ส manifest สิ่งดีๆให้เข้ามาได้มากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นคอร์สทาง spiritual หรือการผ่อนคลาย อันนี้ออมก็เห็นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในโลกโซเชียลที่มีโฆษณาขึ้นมา เพื่อนๆก็ลองไปตามหากันได้ค่ะ คนที่อยู่ข้างๆเราในเวลาที่ยากลำบากที่สุด คือคนที่เราควรจะรักษาไว้ในชีวิตมากกว่าคนที่ทำให้เราร้องไห้นะคะ สุดท้ายนี้การออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นั้น อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราก็ได้ค่ะ ใช้ประสบการณ์นี้เป็นบทเรียนและโอกาสในการเติบโตทางชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น และเชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถพบความรักและความสุขที่แท้จริงได้ในอนาคต เมื่อประตูหนึ่งปิดลง อีกประตูหนึ่งจะถูกเปิดออก และบางครั้งประตูใหม่นั้นก็จะนำพาเพื่อนๆไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามากกว่าที่เคยคิดถึงในอดีตนะคะ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์มาจนถึงนาทีนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ออมพูดหัวข้อไหน ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย และออมจะนำไปพิจารณาเป็นพิเศษเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ